คือดูลำต้นน้องสิ ใหญ่มาก แม่อ้อยก็จะรดน้ำอย่างนี้นะคะ ทุกวัน แล้วก็จะรดใต้ใบ เราต้องหมั่นมาเก็บหนอนให้น้องด้วยนะคะ หนอนใต้ใบ หนอนชอนใบทั้งหลาย ไม่งั้นจะเป็นรูๆ แต่แม่อ้อยก็ไม่ซีเรียสนะ ถือว่าให้น้องเขาไปกินด้วยค่ะ ผักเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์ แม่อ้อยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย นี่ ไดโนเคลของเราอันนี้ต้นใหญ่ อายุ 3 เดือนเช่นกัน น้องอายุ 3 เรียกว่าไดโนเคล เดี๋ยวแม่อ้อยจะให้ดูลำต้นของน้อง โอ้ ใหญ่มาก ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าน้องก็จะมีแมลงมากินมั่งค่ะ ตั๊กแตน หนอนชอนใบ แต่ของเราปลอดสารพิษ 100% เน้นปลูกกินเองค่ะ เคยปลูกไปแล้วรอบนึงคือท้อมากเลยค่ะ ตอนนั้นน้องไม่โตนะคะ ตอนนั้นเป็นเพราะว่าแม่อ้อยให้น้ำเยอะเกิน คือรากน้องเขาเน่า ให้น้ำเยอะจัด แต่รอบนี้แม่อ้อยก็เลยให้วันละ 1 ครั้งเท่านั้น แล้วก็จะใช้น้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงบ้างนะคะ ปลอดภัยค่ะ น้ำส้มควันไม้นี่ปลอดภัย ต้นหอมในแก้วกาแฟนะจ๊ะ พอได้กินนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ แล้วยังมีมิ้นฝรั่งหอมมาก แตกกอเร็วมาก เลื้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนกระถางให้น้องแล้วค่ะ ไว้รอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางให้ชม นี่ก็ไดโนเคลต้นเล็ก อันนี้อายุเดือนกว่า แม่อ้อยเพิ่งทำคลิปเปลี่ยนกระถางไป แต่ยังไม่ได้เอาลงเลย ไดโนเคล อันนี้เคลใบหยิกหรือคะน้าใบหยิกของเรา โอ้โห เหี่ยวมาก น้องอาจจะร้อน อันนี้น้องเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะคะ น้องก็เลยอาจจะแบบโทรมๆคอตกหน่อยนึง โทรมๆคอตกหน่อยนึง แต่เดี๋ยวพอน้องฟื้นแล้วก็เดี๋ยวน้องจะแข็งแรงขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ ใครรักสุขภาพนะคะ ปลูกทานเองค่ะ ไม่ต้องใช้สารเคมีปลอดภัยค่ะ superfood นะคะ เป็นผักที่ superfood